เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะใช้ให้ดีเอง บทที่ 38 ได้ยินว่าใต้หล้านี้มีจอมเทพโอสถปรากฏตัว ไปหลิวอยากไปเยี่ยมคารวะผู้เป็นดั่งตำนานยิ่งนัก เมื่อได้ยินน้ำเสียงกระจ่างใสคุ้นหู หลงไปชิงหันไปมองทางเข้า นางอ้าปากค้างเล็กน้อย ก่อนรีบสำรวมตน ที่แท้พี่ชายหลิวก็คือเจ้าครองแคว้นมู่ หรือเทพโอสถมู่ไปหลิวผู้นั้น เขาถึงกับเป็นเจ้าครองแคว้น การรู้ว่าพี่ชายหลิวเป็นเจ้าครองแคว้นมู่ เป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับหลงไปชิง ยิ่งกว่าการรู้ว่าท่านห้าแห่งแดนเทพอสูรชอบนินทาผู้คนเสียอีก เจ้าครองแคว้นหากเทียบแล้วก็หวงตี้ผู้หนึ่ง หวงตี้ หวงตี้เชียวนะ ลองนึกภาพหวงตี้ผู้สูงศักดิ์ขุนนางมากมายหมอบกราบ สนม3,000ในตำหนัก แวดล้อมไปด้วยอำนาจและเกียรติยศ ชี้เป็นชี้ตายผู้คนได้ดั่งใจ เขาหาใช่คนธรรมดา ดั่งที่นางเข้าใจแม้แต่น้อย สายตานางพร่ามัวเกินไปแล้ว มองเจ้าครองแคว้นสูงศักดิ์เป็นคุณชายผู้หนึ่งได้อย่างไรกัน ใครจะไปคาดคิดว่าเจ้าครองแคว้นมู่ยังอ่อนเยาว์เป็นชายหนุ่มอยู่ คนเช่นนางสมควรโดนด่าว่ามีตาแต่ไร้แวว ไม่ต้องรอให้ผู้อื่นด่า นางด่าตนเองเรียบร้อยแล้ว และเทพโอสถมู่ไปหลิวไม่จำเป็นต้องไปเยี่ยมคารวะนางแม้แต่น้อย เขาเคยกินข้าวร่วมโต๊ะกับจอมเทพโอสถที่อยากพบแล้ว หลงไปชิงพยายามก้มหน้าก้มตา ไม่กล้าสู้หน้า มู่ไปหลิวยกยิ้ม ก้าวเดินอย่างมั่นคงมาที่นั่งของตน ซึ่งวันนี้ลำดับถูกผู้อื่นเบียดแซงขึ้นมา ไร้ท่าทีไม่พอใจใดๆ รอยยิ้มสุภาพยังคงไม่จางหาย เมื่อเหล่าเทพโอสถแห่งยุคปรากฏตัว แพทย์โอสถทั่วใต้หล้าน้อมคารวะ ตัวแทนจอมเทพโอสถ คุณชายชู ศิษย์เอกเทพโอสถ มู่ไปหลิว หลิวเยียน ศิษย์เอกเทพโอสถจินฮวา ชิงชิงและสู้สู้ ศิษย์เอกเทพโอสถเฉินเหยียน เฉินลั่ว ศิษย์เอกเทพโอสถเฟิงเทียนอี้ ตัวแทนสุยเช่อ เทพโอสถแต่ละคนล้วนมีศิษย์เอกของตนมาด้วย ในฐานะศิษย์เอกของเทพโอสถนั้น พวกเขาหรือพวกนางถูกหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นเทพโอสถรุ่นต่อไป หรืออย่างน้อยก็สมควรเป็นปรมาจารย์แพทย์ ทุกคนล้วนอายุยังน้อย ดูจากหน้าตาแล้วอาจจะสูงวัยกว่านางไม่เกิน5 ปีสีเช่อย้ายไปยืนด้านหลังเฟิงเทียนอี้แทนหลงไปชิงผู้ติดธุระไม่อาจมาร่วม ส่วนศิษย์เอกของเหล่าเทพโอสถผู้อื่นต่างไปยืนหลังอาจารย์ของตนหลงไปชิงตัวสั่นสะท้านเล็กน้อย เมื่อมองเห็นดวงตาสีน้ำเงินของผู้ที่ถูกเรียกว่าหลิวเยี่ยนจ้องมองมายังนาง ดวงตาสีประหลาด วิหารเทพโหรา คนในวิหารเทพโหราที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะข้อตกลงห้ามล่าสังหารแพทย์โอสถเป็นแน่ นอกจากต้าหลางและเอ้อหลางแล้ว ยังมีผู้รอดชีวิตอีก หลิวเยี่ยน อย่าเสียมารยาทต่อตัวแทนจอมเทพโอสถ มู่ไปหลิวกล่าว หลิวเยี่ยนยิ้มขออภัยอย่างสุภาพ ร่างสูงค้อมคารวะขออภัยหนึ่งครั้ง จากนั้นเบนสายตาไม่หันมามองนางอีก หลิวเยี่ยนผู้นี้เพียงเขาจ้องมองเท่านั้น เหตุใดกลับคล้ายเขากำลังพยายามมองไปให้ถึงก้นบึ้งของวิญญาณนางกันเล่า หลงไปชิงรู้สึกไม่สบายใจเท่าใดนัก ที่แท้เป็นคุณชายชู ไปหลิวล่วงเกินคุณชายในหอซีหลวน ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง หลงไปชิงโบกไม้โบกมือ นางไม่กล้าถือสาเขาในเรื่องนี้ เทียบกันแล้วเขายื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น แต่นางนิ่งเฉย ปล่อยหยาจื้ออาละวาดตามใจ พี่ชายหลิวเป็นคนดี จนนางละอายใจเลยทีเดียว มีเหล่าแพทย์โอสถผู้ใดต้องการเลื่อนระดับชั้น จงก้าวออกมา เหล่าเทพโอสถอยู่ตรงหน้า ล้วนตัดสินอย่างเป็นธรรม นี่คือการเลื่อนระดับชั้นของแพทย์โอสถที่เคยได้ยินมานั่นเอง พวกเขาต้องมาแสดงความสามารถต่อหน้าเทพโอสถและเหล่าปรมาจารย์แพทย์โอสถที่นั่งอยู่ตามสองข้างทาง ดุจที่นั่งขุนนางในท้องพระโรง นั่นมิเท่ากับว่าวันนี้นางคือหวงตี้หญิงของฝ่ายแพทย์โอสถหรอกหรือ จุจุ ความจริงนางเองก็สูงสักไม่หยอกเลย เหล่าแพทย์โอสถหลายคนที่เตรียมตัวมาเพื่อวันนี้ล้วนก้าวออกมา หนึ่งในนั้นมีแพทย์โอสถหลวงชิวเหลียนแห่งแคว้นเยี่ยด้วย หลงไปชิงยกพัดขึ้นมาปิดบังสีหน้า ไม่ต้องการให้ผู้คนเดาอารมณ์ตนเองออก นางเกือบวิ่งเข้าไปทักทายคนรู้จักเสียแล้ว ชิวเหลียนแห่งแคว้นเยี่ยยื่นจดหมายขอรับการเลื่อนระดับชั้นจากแพทย์โอสถชั้นกลางเป็นแพทย์โอสถชั้นสูง ผลงานคือรักษาอดีตเสี่ยวหวังเฟยของแคว้นและรักษาผู้คนในสงครามนับพันคนล้วนมีจดบันทึกเอาไว้ แผ่นกระดาษหนาหนึ่งปึกถูกคัดลอกมาหลายชุด ถูกวางให้เหล่าแพทย์โอสถและปรมาจารย์แพทย์โอสถได้ยนผลงานหลงไปชิงเปิดดูประวัติการรักษาของตนก่อนถอนหายใจอย่างโล่งอก แพทย์โอสถหลวงชิวไม่ได้บอกความจริงว่านางถูกวางยา แต่เขียนว่าร่างกายนางอ่อนแอตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดา หากแพทย์โอสถหลวงชิวเขียนรายงานการรักษาตามความจริง ผู้คนคงได้หัวเราะเยาะการแข่งแย่งภายในของสกุลหลงแน่ ส่งยาลูกกลอนมาพิจารณา แพทย์โอสถจินฮวา นอกจากประวัติการรักษาแล้วยังต้องมียาที่ปรุงขึ้น โดยเป็นยาที่ผู้เข้ารับการเลื่อนขั้นคิดว่าสูงที่สุดเท่าที่ตนเองปรุงได้ เชิญตัวแทนจอมเทพโอสถพิจารณา ผู้ทำหน้าที่คอยประกาศประสานงานกล่าวหลงไปชิงพยักหน้า ข้าจะพิจารณาเป็นผู้สุดท้าย ยานี่ยังไม่ดีพอจะเลื่อนขั้นให้เจ้า เทพโอสถจินฮวากล่าว นางส่งต่อไปที่เทพโอสถเฉินเหยียน เฉินเหยียนส่ายหน้าเล็กน้อย จากนั้นส่งให้เฟิงเทียนอี้ เฟิงเทียนอี้ก็ส่ายหน้าเช่นกัน แพทย์โอสถฝึกหัดนำไปส่งต่อให้เทพโอสถมู่ไปหลิว มู่ไปหลิวกล่าวอย่างสุภาพว่า ยานี่ต้องปรับปรุงอีกเล็กน้อย แพทย์โอสถชิวเหลียนยังมีโอกาสครั้งหน้า มู่ไปหลิวหรือพี่ชายหลิวส่งต่อมาที่นาง หลงไปชิงมองสีหน้าแพทย์โอสถหลวงชิวก็รู้แล้วว่าเขาสิ้นหวัง 4 ใน 5ตัดสินว่าเขาไม่ผ่าน หากเป็นนางคงเดินหนีไปแล้วทว่าแพทย์โอสถหลวงชิวผู้นี้ดีกับนาง อย่างน้อยเขาก็ดูแลจนนางหายดี ไม่ว่าจะเป็นตามหน้าที่หรือใจเมตตา ก็นับว่านางติดหนี้บุญคุณเขาอยู่หนึ่งครั้ง ยาลูกกลอนนี้ปรุงมาหลายวัน ผ่านการเดินทางยาวนาน และสภาพอากาศที่แตกต่าง ยังไม่แน่ว่าเป็นเขาปรุงเองหรือไม่ ดังนั้นข้าไม่รับพิจารณา จงไปปรุงมาใหม่ เมื่อตัวแทนจอมเทพโอสถกล่าวคำนี้ เสียงฮือฮาของผู้คนก็ดังขึ้น ตัวแทนจอมเทพโอสถกล่าวหาว่าแพทย์โอสถหลวงชิวนั้นปลอมแปลงยาลูกกลอน ตัวแทนจอมเทพโอสถกล่าวได้ดี ปรุงไว้หรือจะสู้ปรุงใหม่ เช่นนั้นก็ให้ทุกท่านที่ต้องการเลื่อนชั้นปรุงใหม่ทั้งหมด นี่จึงจะยุติธรรมและถูกต้องที่สุด เฟิงเทียนอี้กล่าวขึ้นคล้อยตามนาง ฉับพลันห้องโถงของสำนักเทพโอสถก็กลายเป็นสถานที่ปรุงยา แพทย์โอสถหลายคนที่ต้องการเลื่อนระดับชั้นต่างเร่งมือกันปรุงยาขึ้นมาใหม่ หลงไปชิงลุกจากที่นั่ง เดินวนมองดูประดุจอาจารย์กำลังจับตามองนักเรียนตอนสอบแข่งขัน มู่ไปหลิวเดินลงตามมาเช่นกัน คุณชายฉู่มีสิ่งใดจะแนะนำพวกเขา ไปหลิวอยากฟังไว้เพื่อเป็นความรู้เช่นกัน พี่ชะ แพทย์โอสถมู่กล่าวหนักไป ข้าเป็นเพียงตัวแทนเท่านั้น พอจะทราบเรื่องปรุงยามาบ้างเล็กน้อย หลงไปชิงพยายามหลบหน้าหลบตา นางกลัวพี่ชายหลิวจับได้ยิ่งนัก ว่านางเป็นใคร คุณชายฉู่ถ่อมตนยิ่งนัก หากไปหลิวมีน้องสาว จะยกให้ท่านโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย หลงไปชิงฉีกยิ้มอย่างแห้งแล้ง ยกให้เพราะเป็นผู้ถ่อมตน ไม่สู้ว่ายกให้เพราะเป็นผู้ใกล้ชิดจอมเทพโอสถมากกว่า นางไม่อยากคิดในแง่ร้าย เอาเถิด เป็นนางที่มองในแง่ร้ายเอง ไม่แน่ว่าพี่ชายหลิวอาจจะชื่นชอบคุณชายผู้อ่อนน้อมจริงก็เป็นได้ พี่ชายหลิวดูเป็นคนดีถึงเพียงนี้ นางสงสัยเขาได้อย่างไร ความคิดนางบาปเกินไปแล้ว เฮ้อ เมื่อรู้จักตัวตนที่แท้จริงของผู้คนแล้ว เหตุใดนางจึงผิดหวังกันเล่า นางชอบตอนเขาเป็นพี่ชายหลิวมากกว่าตอนเป็นเทพโอสถมู่เสียอีก รอยยิ้มเขาดูเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้หลายเท่านัก แต่ทุกคนล้วนมีหน้ากากของตน จะกี่ชั้นก็ตามแต่ นางไม่อาจก้าวก่ายเรื่องนี้ หลงไปชิงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย นางเดินอ้อมไปดูเหล่าแพทย์โอสถอีกทาง จากนั้นค่อยเข้าไปใกล้แพทย์โอสถหลวงชิว นางเห็นเขาปรุงยาใหม่อย่างประมาท แน่นอนว่าความมั่นใจของเขาถูกทำลายไปมากกว่า8ส่วนแล้ว รวมนางไปด้วยอาจจะเป็น9ส่วน เหตุผลที่ยาลูกกลอนของเทพโอสถหลวงชิวไม่ผ่าน เพราะใส่หญ้าหางจิ้งจอกน้อยเกินไป หญ้าหางจิ้งจอกมีสรรพคุณระงับความเจ็บปวดกล้ามเนื้อ เขาใส่น้อยเกินไป หากกินเข้าไป อาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อจะยังคงอยู่ ใส่รากหางจิ้งจอกตรงส่วนกลาง ตัดหัวและท้ายทิ้งไป เพิ่มน้ำหนักอีก1ชั่งนางเดินผ่านคล้ายไม่ใส่ใจ แต่แพทย์โอสถหลวงชิวได้ยินเสียงกระซิบของคุณชายชูชัดเจนเต็มสองหู จากนั้นจึงเข้าใจว่าคุณชายชูกำลังช่วยเขาอยู่ เหตุใดเสียงคุณชายชูจึงอ่อนหวานคล้ายสตรีกันหนอ หลงไปชิงหันไปมองแพทย์โอสถอีกคน ลดพลังยุทธแพทย์ลงสักเล็กน้อย นางให้คำแนะนำ พวกเขามิได้บอกนี่ว่าห้ามให้คำแนะนำเด็ดขาด นางไม่มีความผิดแม้แต่น้อย หลงไปชิงยักไหล่ มู่ไปหลิวจ้องมองคุณชายชู รอยยิ้มยังคงไม่หายไปจากใบหน้าแม้แต่น้อย ทว่าแววตากลับลึกล้ำ ยากจะคาดเดาความคิด แซ่ชูเช่นนั้นหรือ เรือนรับรองแขกสำนักเทพโอสถ คุณชาย นั่นคือนางอย่างแท้จริง หลงไปชิง หลิงซังอุ๋ย ชูเฟิงหลิว คู่บุพเพวาสนาของท่านทั้งสามชาติภพ หลิวเยียนผู้มีดวงตาสีน้ำเงินกล่าว การจะใช้ดวงตาเทพโหราดู ต้องได้เห็นตัวคน ดังเช่นการดูอดีตและอนาคตของเจ้าครองแคว้นมู่ เมื่อมองผ่านเจ้าครองแคว้น เขาจะเห็นเพียงมุมมองของเจ้าครองแคว้นมู่ไปหลิวเท่านั้น หากอยากทราบมุมมองของผู้อื่น สมควรได้พบหน้าคนผู้นั้นเสียก่อนจึงจะทำได้ ดังเช่นวันนี้ที่เขาได้พบหน้าหลงไปชิงแล้ว เพียงสามชาติภพ ถูกต้องสามชาติภพ เมื่อครบสามชาติภพ ฟ้าดินจะเปลี่ยนชะตาผู้คน สามชาติภพที่ควรเป็นของข้ากลับมีเยี่ยหานตงคอยขัดขวาง เขาโชคดีเกินไปหรือไม่ เพราะนางสาบานจะติดตามรักเขาทุกชาติภพ คำสาบานนั้นหนักแน่นดุจขุนเขา ไม่อาจหลีกเลี่ยง ข้าต้องได้พบไท่อันหวางก่อน จึงจะทราบเรื่องราวทั้งหมด ไม่จำเป็น หลิวเยี่ยนเงยหน้ามอง เพื่อมู่ไปหลิวแล้ว เขาละเมิดข้อห้ามร้ายแรงหลายอย่าง หลายเดือนก่อน เมื่อกลุ่มดาวเรียงตัวใหม่ จึงได้ทราบว่าชะตากรรมล้วนถูกบิดเบือน หลิวเยี่ยนเวทนาในวาสนารัก จึงบอกมู่ไปหลิวเรื่องนี้ทว่าเขาคิดผิดไปหรือไม่หนอ รับรู้แต่ไร้รัก ไม่ยินดีร้าย เพียงต้องการทวงคืน เรื่องนี้ไม่อาจโทษผู้ใดได้ สามชาติภพล้วนตัดขาดโดยสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้น ตัวเจ้าครองแคว้นในชาติที่สามยังคงมีชีวิตอยู่ ยากจะหลอมรวมความรู้สึกให้เป็นหนึ่ง สิ่งใดที่ควรเป็นของข้าก็สมควรเป็นของข้า ไม่ว่าจะแผ่นดินหรือสตรี มู่ไปหลิวยกจอกสุราขึ้นมา จ้องมองไปยังเบื้องล่าง ดุจจอมราชัน ผู้อยู่เหนือผู้อื่นโดยสิ้นเชิง สิ่งใดที่สมควรจะเป็นของข้า ก็สมควรเป็นของข้ามิใช่หรือ ยังต้องถามความเห็นผู้ใดอีก สายลมพัดม้วนนำพา ให้ดอกไหถังร่วงหล่น กงล้อแห่งชะตากรรม หมุนวนกลับมายังที่เดิม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องล้วนปรากฏตัวแล้วทั้งหมด อดีตและอนาคตที่ไม่ดำเนินไปตามฟ้าดินลิขิต วนกลับมาให้ทุกฝ่ายได้ไขว่คว้าชะตาของตนเอง มีสตรีนับสิบหมื่น แต่ยอดสตรีกลับมีเพียงหนึ่ง มีแผ่นดินมากมาย แต่สุดท้ายผู้เป็นใหญ่กลับมีเพียงหนึ่งทว่ายอดบุรุษกลับมีถึงสอง มู่ไปหลิวมองดอกไหถังที่ร่วงหล่นมาตรงหน้า ดอกไหถังสีชมพูอ่อนบาง สลับสีขาว ส่งกลิ่นรวยริน มือเรียวจับมันขึ้นมา ก่อนบีบจนแหลกสลาย ไม่มีทางให้ถอยหลังกลับ ย่อมต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้น ตามหาหลงไปชิงไม่พบ แต่พบคุณชายผู้เป็นญาติฝั่งมารดาของนาง และหมาป่าขนสีทองออกอาละวาดทำลายหอซีหลวน นอกจากนี้ยังมีคุณชายผู้หนึ่งละไม้คล้ายนางเป็นอย่างยิ่ง เพียงเยี่ยจือหลีบอกเล่ามาเท่านี้ เยี่ยหานตงก็รู้แล้วว่านางอยู่กับหยาจื้อ ถึงกับไปทำลายหอซีหลวน เสี่ยวไปชิงเป็นผู้ถนัดในการล่วงเกินผู้มีภูมิหลังอย่างแท้จริง ดั่งคำกล่าวว่าใกล้ชาติเปื้อนแดง ใกล้หมึกเปรอะดำ นางอยู่กับหยาจื้อจนซึมซับมาราวกับอยู่บ้านเดียวกัน ออกประตูเดียวกัน ประพฤติอันธพาลเหมือนกันไปหมด หอซีหลวนนั้นมีเผ่าเมคาเป็นผู้หนุนหลัง ลำพังนาง เยี่ยหานตงไม่กังวล ทว่าเขากลับกังวลผู้ที่นางชุบเลี้ยงเช่นสองพี่น้องต่างหาก ถ้าเผ่าเมคาทราบว่ายังมีคนของวิหารเทพโหราเหลือรอดอยู่ ยามนั้นจะเกิดปัญหาใหญ่ตามมา บางคราเขาก็อ่อนอกอ่อนใจกับนางมากทีเดียว แต่หากถามว่ายินดีปล่อยไปหรือไม่ คำตอบคือไม่ มีเฉินเฮ่าโผล่มาผู้หนึ่งแล้ว ยังมีเจ้าครองแคว้นมู่โผล่มาสมทบอีก เรื่องเหล่านี้ทำให้เยี่ยหานตงหงุดหงิดใจพอสมควร ไม่อยากคิดถึงภายภาคหน้าเลย ว่านางจะมีบุรุษกี่คนมาตามติด เขานึกอยากให้นางรูปโฉมด้อยกว่านี้สักหน่อย มีเพียงเขามองว่านางงามก็พอแล้ว แต่ความงามคืออาวุธของสตรี ดุจความแข็งแกร่งคืออาวุธของบุรุษ เรื่องนี้ไม่อาจเห็นแก่ตัวได้ สินสงครามได้มาเท่าใด อูหมิงฉีเอ่ยถาม สงครามที่ชายแดนนั้นสงบลงพอสมควรแล้ว ยามนี้เหลือเพียงการก่อสร้างเพื่อรวมแคว้นและสร้างความเป็นปึกแผ่นของประชาชนทั้งสองแคว้น พอสมควร ในประเทศทั้งหมดหรือไม่ อูหมิงฉียังคงเอ่ยถามต่อ เยี่ยหานตงมองจดหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งเขียนโดยเอ้อหวังจือแห่งแคว้นเหลียน กงจู่นั้นไม่อาจเนรเทศ อย่างน้อยนางก็ควรได้อยู่เมืองหลวง เอ้อหวังจือได้ขอร้องเอาไว้ สงครามนี้นางไม่เกี่ยวข้อง นางบอบบาง ไม่อาจทนอากาศที่หมู่บ้านเนรเทศได้ อีกทั้งนางยังเป็นผู้ที่อ่อนต่อโลก คิ้วของอูหมิงฉีขมวดเป็นปม เกิดในสกุลเชื้อพระวงศ์ยังมีผู้อ่อนต่อโลกด้วยหรือ หากจะกล่าวตามตรง ผู้ใดเกิดในสกุลเชื้อพระวงศ์นั่นแหละ ที่มีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าผู้อื่น การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น การหักหลัง นิสัยมักใหญ่ไฟสูงเย่อหยิ่งทรนงตน ล้วนเป็นเบื้องลึกของเหล่าเชื้อพระวงศ์ เห็นจะมีเพียงเชื้อพระวงศ์แซ่เยี่ยเท่านั้น ที่การใช้ชีวิตดูผ่อนคลายกันเหลือเกิน หวังจื่อแคว้นอื่น สังหารญาติพี่น้องเพื่อบัลลังก์ เหล่าหวังจื่อแห่งแคว้นเยี่ยกับรักใคร่กันดี เยี่ยหานตงไม่ตอบ เขาเองก็ไม่ทราบเช่นกัน รู้แต่เพียงว่าเจ้าครองแคว้นเหลียนเลี้ยงธิดาราวกับไข่ในหิน เรื่องนี้ไม่อาจชี้นิสัยผู้คนขาด จนกว่าจะพบเจอตัวจริง เสี่ยวหวังเฟยผู้โหดร้ายของเจ้า นางจะไม่โวยวายล้มซุ้มเถาองุ่นหรอกหรือ หากเฉลยสงครามมีศักดิ์เป็นกงจู่ นางสมควรถูกส่งให้เชื้อพระวงศ์แห่งแคว้นเยี่ย และผู้แรกที่ควรรับนางเข้าตำหนัก ก็คือเยี่ยหานตง อูหมิงฉีหมุนจอกสุราเล่น พลางจ้องมองสีหน้าสหาย ข้าบอกปัดไปแล้ว หืม บอกปัด เจ้าไม่รับกงจู่แคว้นเหลียนเข้าตำหนัก อูหมิงฉีทวนคำถามเสียงสูง นั่นกงจู่เชียวนะ ยอดหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งแคว้นเหลียนเชียวนะ ข้าเกรงซุ้มเถาองุ่นล่มเช่นกัน อูหมิงฉีแทบพ่นสุราออกจากปาก อยากจะทุบโต๊ะ ขัดอกขัดใจอยู่มาก ปฏิเสธหญิงงาม เพื่อหญิงยังไม่งามพร้อมผู้หนึ่ง นี่เป็นเรื่องโหดร้ายเกินไปแล้ว เขาตำหนิสหายรักเสียงขุ่นมัว เป็นยอดบุรุษ กลับกลัวว่าที่ภรรยา เยี่ยหานตงไม่ตอบ เรื่องนี้อยู่ที่มุมมอง หากวันหนึ่งหมิงฉีมีความรัก เขาจะเข้าใจเอง ความรู้สึกไม่อาจสั่งสอนกันได้ นอกจากจะให้เขาสัมผัสด้วยตนเองเท่านั้น เยี่ยหานตงเพียงจิบสุราอย่างเงียบเชียบ อูหมิงฉีเห็นการไม่ตอบรับและไม่ปฏิเสธของสหายรัก เขาพานึกถึงเจ้าครองแคว้นเยี่ยและหนิงหวางผู้โด่งดังในเรื่องกลัวภรรยา เป็นไปได้ว่าหานตงอาจมีพระบิดาและเสด็จอาเป็นต้นแบบ เอาเถิด พ่อพยัคฆ์สร้างลูกพยัคฆ์พ่อสมันย่อมสร้างลูกสมัน มีบิดาและอาเป็นต้นแบบแล้ว ไม่อาจกล่าวโทษหานตงได้ หากจะโทษต้องโทษที่ต้นแบบ เสียดายก็แต่เยี่ยจือหลี เฮ้อ ลูกสมันน้อยหลุดมือไปเสียแล้ว หมิงเย่ก็อยู่ผาสำนึกผิด ดูท่าบุพเพวาสนาของทั้งคู่จะขาดสะบั้นจริงแล้วกระมัง หญิงสาวผู้ยังไม่งามพร้อมที่ถูกกล่าวถึงอย่างหลงไปชิงกำลังแอบมายังหอเทียนหลง เพื่อแจ้งสองพี่น้องว่าระยะนี้นางไม่อาจกลับมาหอเทียนหลงได้ เนื่องจากไปล่วงเกินหอซีหลวน อันมีเผ่าเมคาเป็นผู้หนุนหลัง และอยากให้สองพี่น้องเก็บตัวเงียบเชียบ เล่าเรื่องราวทั้งหลายจนน้ำลายแตกฟองไปครู่ใหญ่หลงไปชิงก็จิบชาแก้คอแห้ง ก่อนเล่าต่อถึงเหตุการณ์ในสำนักเทพโอสถ และกล่าวถึงหลิวเยียนผู้มีดวงตาสีน้ำเงินให้ฟัง หมิงเยียนซานกับหมิงเยียนสือที่ขาแรกพอจะเดาออกว่าหลงไปชิงไปก่อเรื่องนั้น รับฟังอย่างเข้าอกเข้าใจถึงเหตุการณ์ทว่าเมื่อกล่าวถึงหลิวเยี่ยน ทั้งคู่กลับหันมามองหลงไปชิงอย่างไม่เชื่อคำพูด นางยืนยันอีกครั้งว่าหลิวเหยียนผู้นั้นมีดวงตาสีน้ำเงินอย่างแท้จริง ไม่โกหกแม้แต่น้อย ใบหน้าเล็กๆนั้นโกรธจนแดงก่ำที่สองพี่น้องไม่เชื่อคำนาง หลิวเยียน ดวงตาสีน้ำเงิน เป็นไปไม่ได้ วิหารเทพโหราเราล้วนตายไปหมดแล้ว เออหลางตวัดพู่กันอย่างรวดเร็ว เขาเป็นศิษย์เอก เทพโอสถมู่ไปหลิว ถูกละเว้นเพราะเงื่อนไขห้ามล่าสังหารแพทย์โอสถ เมิ่งเหยียนสือหรือเอ้อหลางส่ายหน้า พี่สาว คนในวิหารเทพโหราล้วนไร้พลังยุทธใดๆทั้งสิ้น นอกจากผู้เป็นตัวตายตัวแทนเทพโหราแล้ว ผู้อื่นไม่ได้รับอนุญาตให้มีเด็ดขาด หลิวเหยียนผู้นั้นไม่มีทางมีชีพจรแพทย์หรือพลังยุทธแพทย์ เขาสมควรเป็นคนที่มู่ไปหลิวเลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงเอาไว้หลีกเลี่ยงเคราะห์กรรมนะหรือ หากนางจำไม่ผิด เทพมังกรทองเคยกล่าวว่า เหล่าผู้มีอำนาจล้วนนิยมเลี้ยงคนในวิหารเทพโหรา เพื่อหลีกเลี่ยงเคราะห์กรรม เป็นเรื่องผิดมหันต์และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่วิหารเทพโหราสมควรล่มสลาย เกรงว่าหลิวเหยียนจะบอกเขามากกว่าเรื่องเคราะห์กรรม เมิ่งเหยียนสือมีดวงตาเย็นเยียบหลายส่วน มีผู้ละเมิดกฎของวิหารเทพโหรา ใช้ดวงตาเทพโหราในทางที่ผิด พี่สาว ข้าต้องไปพบหลิวเหยียน วันเปิดงานประลองเขาน่าจะอยู่ด้วย เจ้าค่อยแอบไปมองเขาดีหรือไม่ เออหลางพยักหน้า พี่สาวกล่าวถูก วันที่ชุลมุนวุ่นวายที่สุดนั้น สมควรเป็นวันที่เขาออกไปลอบสังเกตการณ์หากหลิวเหยียนละเมิดกฎจริง จะได้จัดการลงทัณฑ์เสีย กลัวก็แต่ว่าจะรับมือผู้หนุนหลังหลิวเหยียนไม่ไหวเท่านั้น ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ